ฮัลโหล เตสเตส นอยปกติ สูตรใหม่ครับผม นำสามตัวบนมาบวกกัน ได้เท่าไหร่ให้นำมาลบกับสองตัวล่าง เช่นวันที่ 3 ออก ก็คือมื้อนี้แหละครับ ออก 94245 วิธีคิดว่าสั้นก็คือ เอา 9 9 มาบวก 4 บวก 4 บวก 2 9 บวก 4 เป็น 13 13 บวก 2 เป็น 15 เอามาลบสองตัวท้าย นี่สองตัวท้าย ลบกันก็ได้ 30 เด่นวันที่ 4 วันที่ 4 ก็คือ 3 กับ 0 ผมไล่สูตรนี้ตั้งแต่วันที่ 25 ฮอดวันที่ 2 เข้า 1 2 3 มื้อนี้หลุด 4 เข้า 5 6 7 เข้า 7 มื้อ ตั้งแต่วันที่ 25 นะครับ ฮอดวันที่ 2 หลุดมื้อหนึ่ง มื้ออื่นได้เด่น 3 กับ 0 ผู้ใดสนใจ จัดได้เลยครับ นอยปกติ 3 กับ 0 ครับผม นำไปพิจารณา โชคดีโชคหมานสู่คนครับผม